แจ้งมาจากช่องครอบครัวโอลินะคะ
ครับผม
ทางร้านก็จะลดราคา
ถ้าใครชอบ heavy pied ก็
ให้
ตัวซ้าย green cheek เนี่ยราคาขึ้นกันหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ผมก็หาให้ลูกค้าช่องออลีราคาเก่าเลยครับ ถ้าร้านผมอ่ะผมจะคัดมาเป็นพิเศษ จะต้องไม่มีตำหนิเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราจะเช็คให้ลูกค้าดูหน้างานอีกทีนึงครับ
ค่ะ
เออเลอะก้นไหมเท้าเล็บมือสะอาดไหมอะไรเงี้ยตัวมีหายากตัวผู้เยอะ
อ่าตัวเมีย อ่า ตัวเมียปกติจะราคาสูงกว่าเพศผู้
ใช่ตัวมีหายาก วันนี้ผมให้ราคาเท่ากันเลยครับ
ค่ะ
ตัวละพร้อมใบตรวจเพศให้เรียบร้อย
ค่ะ ราคาเดียวกันหมดเลย
ใช่ ผมจะวิ่งหากล้องอย่างเดียวเนี่ย ผมให้ขึ้นมือก็ขึ้นเห็นไหม
อ้าว ขึ้นมือขึ้นมือ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านโฟกัสฟอร์พัทค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้เป็นลูกป้อนนกแก้ว forpus นะครับไซส์คนหนาม
ค่ะ
วันนี้ก็จะมีสี dark green นะครับ เข้มๆเลยแล้วก็เอ่อ cobalt turquoise แล้วก็มี American yellow ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
ราคาช่วงนี้เป็นไงบ้างฟอร์พัท
ราคา forpus นะครับ ก็จะขายเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาท
ค่ะ
ครับผม อย่างกล่องนี้ส่วนใหญ่ก็จะห้าร้อยครับ เอ่อห้าร้อยเจ็ดร้อยเป็นตัว cobalt turquoise อ่ะก็นั้นห้าร้อยหมดเลยครับ
ค่ะ ก็ยังมีเข้ามากันตลอดนะคะสำหรับลูกป้อนฟอร์พัท
ใช่ ครับผม
ค่ะ
กล่องนี้นะครับก็จะเป็น forpus สีพวก pied cobalt turquoise แล้วก็
สวยอ่ะหวาน
pied cobalt แล้วก็ heavy pied dark green ตัวเมียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ตัวซ้ายสุดจะเป็น
<laughs>
heavy pied dark green
ค่ะ
อ่า ตัวส่วนตัวขวาสุดที่ก้มหัวหลับนั้นเป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานะครับ
นอนเนี่ย
ซึ่งตัวนี้ก็
<laughs> ค่ะ
ปิดการขายไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ครับผม
สวยนะ เนี่ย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 จริงๆ ถ้าไม่สังเกตนี่ คิดว่าเขาจะเป็นเลิฟเบิร์ดไอ้ forpus เหมือนกันเลยนะ <laughs> ราคาปิดไปเท่าไหร่อันเนี้ย สีเนี้ย
ตัวนั้นขายไปพันหนึ่งครับ
อ๋อหนึ่งพัน
ใช่
เป็นพายใช่ไหม
ค่ะ
เป็น pied buttercup
ใช่ ไม่ขอบตาด้วยไหมอ่ะ
ใช่ไม่ขอบตา
อืม แต่เขาสีสวยนะ เดี๋ยวจะสวยกว่านี้อีกนะ แล้ว forpus ล่ะคะ
อ่า forpus เออสามตัวนี้นะครับมี
ค่ะ
ตัวตรงกลางนั้นน่ะเพิ่งจองไป
ค่ะ <laughs> เมื่อกี้นะ
เมื่อกี้เลยใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็เหลือสองตัวซ้ายขวาจะเป็น heavy pied green
อ่าอ่าอ่า ไหนนะแทรกเข้าไปแล้ว อยู่ซ้ายกับขวาเลย
อ่า อ่า อยู่ซ้ายขวาสองตัวนั้นจะว่างนะครับ
ค่ะ
ก็ หน้าร้านผมขายอยู่ตัวละพันห้าแต่ให้ช่องโอลิอ่ะที่พันสองพอครับ
ค่ะ
ตัวไหนก็ได้
ค่ะ แจ้งมาจากช่องครอบครัวโอลินะคะ
ครับผม
ทางร้านก็จะลดราคา
ถ้าใครชอบ heavy pied ก็
ให้
ตัวซ้าย
ค่ะ
ถ้าชอบเอ่อนกที่ครบเครื่องเอาไปทำลูกต่อได้ก็จะมี เอ่อเป็น pied cobalt turquoise
ค่ะ
อ่า เป็นสียอดนิยมอยู่แล้วครับ เอาไปทำสีลูกกวาดได้ อ่า อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดเอ่อขอบตานะครับ
ค่ะ ขอบตาทั้งหมดนะ
ใช่ เป็นลูกป้อน
อ่า
คือตัวมีสองตัวที่ยังป้อนอาหารอยู่นะ
ค่ะ
อ่า ตัวข้างหน้าสองตัวสีน้ำเงินกับสีส้มเห็นไหมเขียวเขียวหน้าส้ม
อ่า
สองตัวหลังเนี่ยจะเป็นนกป้อนอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนไอ้สามตัวหน้านั้นเขาเขาเริ่มกินเองเก่งแล้ว
ค่ะ
ใช่ ก็ถ้าใครไม่มีเวลาป้อนนะก็แนะนำเป็นไอ้สามตัวด้านหลังครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วราคาล่ะคะ
ราคาขายตัวละสี่ร้อยบาทครับ
ตัวละสี่ร้อย
อ่า นกสมบูรณ์แข็งแรงครับ
ค่ะ อันนี้หนูเหมือนไปเล่นน้ำมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เมื่อเช้าให้เล่นน้ำอยู่
<laughs> ยังเปียกๆอยู่นะ
ขนแห้งหมดแล้วครับแต่ว่าเขาว่าต้องกรีดขนเกาขนตัวเองด้วยไงพอเขายืนคอนได้เขาจะเกาขนตัวเอง
ค่ะอ๋อ อ่า ค่ะ
อันนี้เป็น green cheek นะครับเออมีทั้งสี
ค่ะ
pineapple และ yellow side อ่า ตอนนี้ก็
ตัวใหญ่นะอ้วน
เราจะมีเข้ามาอยู่วันนี้สิบตัว
โอ้มีเยอะเลยอ่ะ
อ่าเฉพาะสีสองสีนี้นะครับมีสิบตัว
ค่ะ
ก็คือ เอ่อ green cheek เนี่ยราคาขึ้นกันหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ผมก็หาให้ลูกค้าช่องออลีราคาเก่าเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทราคาเดียวใช่
ตัวละหนึ่งพันห้าร้อย
ถ้าลูกค้าหน้าร้านผมก็ต้องขายตามร้านร้านอื่นครับนะก็อยู่ที่พันเจ็ดพันแปด
หน้าหน้าร้าน อ๋อ ประมาณพันเจ็ดพันแปดใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้ามาจากช่องเราก็คือยังให้พันห้า
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้ามาจากช่องโอลีคือราคาเก่าเลยพันห้าครับผม
ค่ะ
ก็มีทั้งเออไซส์ขนหนามขนภูกันขนขนพายเลยครับมีให้เลือกสิบตัวเลยครับผม
ค่ะ ก็ก็ราคาเดียวกันนะ
ใช่
ค่ะ
เฉพาะสีสองสีนี้นะ
อ่า ค่ะ
อ่าเพราะวันนี้จะมีสีอื่นเพิ่มขึ้นมาด้วยอ่า
ค่ะ
สองสีนี้จะตัวละพันห้าครับ blue เข้มกับ blue อ่อนนะครับอ่า
ค่ะ
blue เข้มเป็นตัวด้านหลังผมตรวจเพศเรียบร้อยแล้วเป็นตัวผู้
ค่ะ
อ่าแล้วก็ตัวหลังเนี่ยตัวหน้าที่ตัวโตกว่านะครับเป็น blue อ่อน
ค่ะ
สองสองตัวนี้ผมตรวจเพศเรียบร้อยแล้ว
เอาเช็คเพศแล้ว
ตัว อ่าตัว blue อ่อนเนี่ยจะเป็นตัวเมีย
ค่ะ
ตัว blue เข้มจะเป็นตัวผู้ครับ
ค่ะ
อ่า สำหรับราคานะครับก็ตัว blue เข้มเนี่ยสี่พันบาท อ่าส่วนตัว เอ่อ blue อ่อนสองพันแปดครับพร้อมใบเช็คเพศ
ค่ะ พร้อมใบเช็คเพศแล้วนะคะนี้ค่ะ
ใช่ ทั้งคู่เลยครับ มีสี่พัน blue เข้ม blue อ่อนก็สองพันแปด
ค่ะ
สำหรับ sun conure อันนี้นะครับก็ตอนนี้เหลือสองตัว
ค่ะ เหมือนเหลืองนะ
ใช่ ก็
เหลืองอ่ะ
ก็ดูดูเผินๆก็เหลืองอยู่ครับ
อ่า
แล้วก็ส่วนเรื่องราคาเนี่ยสองตัวนี้ผมเช็คเพศให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
คนละคอกกันนะแต่
อ่า
โชคดีว่าเป็นตัวผู้และตัวเมียเลยครับ
อ๋อเป็นคนละข้อกันด้วยแล้วเป็น
อ่ามีให้ลูกค้าเลือกใช่
ตัวผู้กับตัวเมีย
ใช่ครับก็
ค่ะ
มีจะมีตัวผู้และตัวเมียเลยสำหรับใครที่อยากได้เป็นคู่ก็รับไปทั้งคู่ได้ครับเขาคนละคอกกัน
ค่ะ
ส่วนถ้าใครมีตัวผู้อยู่แล้วจะหาตัวเมียก็มีครับ
ราคาเท่าไหร่คะนี้
เอ่อ ให้ช่องโอลิสามพันห้า
สามพันห้าพร้อมเช็คเพศให้แล้วนะ
ใช่พร้อมใช่พร้อมตรวจเพศเรียบร้อยครับ
ค่ะ รับเป็นเพศผู้หรือเพศเมียก็ราคาเดียวกัน
คือ ก็ได้ได้ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า อย่างตัวเมียเนี่ย เอ่อหลายๆคนก็พูดเหมือนกันว่าตัวเมียหายากตัวผู้เยอะ
อ่าตัวเมีย อ่า ตัวเมียปกติจะราคาสูงกว่าเพศผู้
ใช่ตัวเมียหายาก อันนี้ผมให้ราคาเท่ากันเลยครับตัวละสามพันห้า
ค่ะ ค่ะ เช็คเพศให้แล้วด้วยนะ
สำหรับลูกอ่าเช็คเพศให้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ไซส์นี้ส่งต่างจังหวัดได้ไหมคะ
ส่งได้ครับก็เพิ่งส่งไปเชียงรายเมื่อสองวันที่แล้ว
ส่งได้แล้วนะ ไซส์นี้เหรอ
ใช่
ค่ะ
เชียงรายผมส่งตอนดึกไปถึงตอนเช้า
อ๋อส่งตอนกลางคืนอ่ะนะอ่าดึกใช่ไหมเราไปถึงนู่นก็เช้าเลยค่ะ
ป้อนก่อนไปใช่ครับผม ใช่ ปลอดภัยดีทุกอย่างครับ cockatiel นะครับวันนี้ cockatiel ก็จะมีหลากหลายสีหลายขนาด
ค่ะ ค่ะ
อ่าบางตัวก็
โอ้โหเริ่มจะ
เริ่มกระพือปีกใกล้บินแล้วแต่นกผมมา
อ้า วค่ะ
alert แข็งแรงทุกตัวเลย
ค่ะ
นี่ขนาดเพิ่งป้อนไปใหม่ๆนะ
<laughs> โอ้ค่ะ
แล้วยังแบบ
ขอกินขอกินเหรอยังป้อนกันอยู่นะ
เออดูขอกินครับผมแข็งแรงตัวอ้วน
ค่ะ
ก็จะมีพวก white face นะแล้วก็สีดำหน้าส้มแล้วก็เป็นลายมุกสี
ค่ะ
แก้มส้ม
ค่ะ
หรือเป็น cinnamon แก้มส้มก็มีนะ cinnamon น่ะสวยมากเลยสีโอวัลตินแล้วก็แบบมีแก้มสีส้ม
ไซส์นี้ยังป้อนเสริมไหมคะ หรือว่า
ไซส์นี้ผมป้อนเต็มเลยครับผมป้อน ผมป้อนสามมื้อเลยครับ
ไม่ได้เสริมนะ
ใช่
เต็มเลย
ใช่เออเออนกที่ร้านผมมาถึงได้อ้วนนะเพราะว่าผมป้อนสามมื้อทุกทุกชนิดเลย
ค่ะอ่า ค่ะ ค่ะ
ผมจะป้อนสามตลอดเลยครับแล้วพอ เขาแทะเองเก่งก็จะลดเหลือสองแล้วก็เลิก
ค่ะ
ตอนป้อนสองมื้อนี่คือใกล้ใกล้จะเลิกเต็มทีแล้วครับอ่าผมก็ผมจะเน้นป้อนสามมื้อไปก่อนเอาราคา
อ่า
เอ่อให้ช่องโอริเก้าร้อยบาททุกตัวเลยวันนี้
ทุกตัวนะ
ใช่เก้าร้อยบาททุกตัวเลย
ค่ะแต่ไม่มีสีขาวเนาะแต่ถ้ามีสีขาวล่ะลูกค้าอยากได้สีขาวราคาจะขยับขึ้นไหม
สีขาวตอนนี้มัน มีอยู่นะ
อ๋อ
มีมีอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
คือ ตัวนี้เขากำลังหัดแทะเองเดี๋ยวเอาให้ดูครับ
อ๋อค่ะ
เขากำลังกินเก่งไงกำลังหัดกิน
อ่า ค่ะ
ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นสีเหลืองๆหน่อยครับเหลืองเป็นหลักเลยเหลืองทุกตัวก็จะเป็นเหลืองลายมุกแก้มส้มแก้มอ่า
ค่ะเหลืองเหลืองค่ะ ค่ะ อ่านี่จิ๋วเลย
เห็นไหม
ตามกล้องนึกว่าเราป้อน
เนี่ยนกสีเนี้ยสวยครับบางบางคนอ่ะชอบ
ขอกินขอกิน ค่ะ
ชอบเป็นแบบเหลืองล้วนตาแดงอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้จะเป็นเหลืองตาดำนะ
ค่ะโอ้โหเก่งนะเรา ค่ะ
เหลืองแล้วติดปลายปีกเป็นพาย
อ๋อตาดำ
อ่าเป็นเหลืองตาดำแล้วนกแข็งแรงมากเนี่ย
ค่ะ อ่า
ตัวแค่นี้ก็โดดขึ้นกล่องเป็นแล้วนะครับ นะ
<laughs> จะบินหรือยังลูกจะบินหรือยัง
ไม่บินเออก็ไซส์นี้ผมก็ป้อนสามมื้อครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันครั้งละสิบซีซีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ป้อนไปครับ
ราคาถ้าไซส์นี้สีนี้
เก้าร้อยบาททุกตัวเลยใช
เก้าร้อยทุกตัวค่ะสวยอ่ะเก้าร้อยค่ะ
่
ช่วงนี้มีเข้ามาเยอะไหมคะ
ก็ เอ่อช่วงนี้ออกออก cockatiel เยอะครับ
ค่ะ
อ่าแต่ เราก็ต้องคัดตัวสวยๆมา
ค่ะ
อ่า ต้องเลือกตัวที่ดีๆมาครับ
ค่ะ
คือมันมีหลากหลายนะบางตัวก็แม่แทะขนบ้าง
ค่ะอ๋อ
ลูกนกโดนทับขาบ้างอะไรเงี้ยมีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับแต่เอ่อถ้าร้านผมอ่ะผมจะคัดมาเป็นพิเศษจะต้องไม่มีตำหนิเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราจะเช็คให้ลูกค้าดูหน้างานอีกทีนึงครับ
ค่ะ
เออเลอะก้นไหมเท้าเล็บมือสะอาดไหมอะไรเงี้ย อ่าจะเช็คเบื้องต้นให้อยู่แล้วครับ แต่โดยรวมๆแล้วสวยสวยทุกตัวเลย
ค่ะ
ใครชอบแบบป้อนใช้สายสลิงเป็นก็จะง่ายพวกนี้จะงับสายกลืนสายได้เลยครับโยนสายไปเนี่ยเขางับงับงับสายแล้วกดได้เลยป้อนง่ายมาก
ค่ะ ค่ะ
เป็นนกที่ผมว่าป้อนง่ายที่สุดในทุกนกแล้วนะ cockatiel
ค่ะ
ตอนนี้นะครับ cockatiel สีขาวที่
ค่ะ
หลายๆคนชอบนะครับเป็นขาวตาแดง
ค่ะ
คือตัวเนี้ย ที่ผมเอาแยกเดี่ยวเขาไว้ไม่ใช่ว่าขายแพงหรืออะไรนะครับก็คือตัวเนี้ยเขาเริ่มบินแล้วแล้วเขาก็นิสัยเขาดื้ออย่างหนึ่งคือถ้าเห็นคนจะร้องกิน
อ่า ค่ะ อ๋อ จะขอกินตลอดค่ะ
อ่า อ่าถ้าเห็นคนจะร้องกินจะไม่ยอมกินเองเลย
ยังติดกินขอกิน
ใช่แต่พอเราไปแอบเขาจะแทะเองเก่งมากสังเกตจากเปลือกอาหารนะร่วงเต็มพื้นเลยนะครับก็คือ
<laughs> ค่ะ อ่า กินเก่งนะเราอ่ะ
ถ้าหลายๆคนอาจจะเคยเจอนกที่ดื้อแบบเนี้ยเวลาเขาติดอาหารลูกป้อนไงเขาเห็นเราเขาจะหลังให้เราป้อนถ้าเราป้อนไปเขาจะไม่กินเองเลยครับ
อ่า อ๋อ แต่ถ้าเราไม่ป้อนก็กินได้
ใช่ถ้าเราไม่ป้อนก็กินได้เอาไปแอบไปหน่อยคอยคอยแอบมองเขาเขาจะก้มกินตลอดเวลาเลย
อ่า อ่า เออ
ตัวเนี้ย
<laughs> แหมเจ้าเล่ห์นะเราอ่ะ
หลายๆคนจะเจอปัญหานี้ครับถ้าแบบเออทำไมนกไม่ไม่ยอมกินเองสักทีอะไรเงี้ยต้องร้องขอกินตลอดต้องป้อนแต่ตัวเนี้ยผมให้ดูเลยว่า
<laughs> อ่า อืม ค่ะ
เขากินเองเก่งแต่เขาเห็นคนแล้วเขาอ้อนเขาขอกิน
อ่า อ้อนอ้อนค่ะ ราคาเท่าไหร่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ย
ก็เก้าร้อยเท่ากันเลยครับวันนี้วันนี้ใช่
ฮะ ให้เก้าร้อยเท่ากันใช่ไหมอ่า
วันนี้ให้เก้าร้อยเท่าเท่ากันหมดเลย
ค่ะ
นกเออตัวนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดีนะ
ค่ะ
เริ่มกินเองแล้ว
อ่า
นกแก้ว ringneck นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะมีหลายหลากหลายตัวเลยมีผมผมว่าที่ร้านผมวันนี้น่าจะมีเป็นสิบตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นนกแก้ว ringneck มีหลากหลายสีครับมีทั้ง
ค่ะ
ที่กล้องจับอยู่เนี่ยจะเป็นสี เอ่อ green green red wing นะครับอ่า
ค่ะ
แล้วก็จะมีสี lutino นะครับเหลืองเหลืองตาแดงนะลูติโน่แล้ววันนี้มี
ค่ะเหลือง ค่ะ
morph ด้วยนะ
เมิร์ฟน่ะ
สีดำเลยครับ
<laughs> ค่ะ
อ่าใครชอบของแปลกๆหรือไปทำสีสูงเนี่ยแนะนำเป็นพวกเอา morph ไปเข้าก็ได้
ค่ะ อ่าเมิร์ฟ
morph ตัวนี้ผมตรวจเพศมาแล้วน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ
ค่ะ ค่ะ เช็คเพศแล้วนะ
อ่า
ค่ะ
ครับผม
ราคาเท่าไหร่เมิร์ฟ
เอ่อเจ็ดพันบาทครับเท่ากับสีอื่นเลยตอนนี้
ค่ะ
ringneck ผมจะขายพร้อมใบเช็คเพศอยู่ที่เจ็ดพันบาท
ลูติโน่ล่ะคะ
เท่ากันเลยครับ
ค่ะ เจ็ดพัน
ใช่
เช็คเพศหรือยังคะ
เช็คให้หมดเลยครับมีทั้ง green red wing ทั้งเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
lutino morph
อ๋อ ค่ะ
อ่าแล้วไซส์โตหน่อยก็จะมีพวก olive ก็มีนะมี olive
อันนี้ก็คือเช็คเพศให้หมดละ
ใช่ทุกตัว
แล้วราคาเดียวกันเลยก็คือเจ็ดพัน
ใช่ให้ราคาเดียวกันเลยใช่ครับ
ค่ะ โอ
ใครชอบ้ สีแบบไหนมาเลือกดูได้ครับเป็น green red wing blue red wing เราก็มีนะวันนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะให้ดูไซส์ไซส์ลูกป้อนจิ๋วๆกันนะ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นนกแก้ว ringneck นะครับไซส์ลูกป้อนไซส์เอ่อไซส์สองเดือนครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมี
หลายสีเลยเนาะ
ขวาอ่ามีขวาสุดนะครับเป็นสี albino
ค่ะ
ค่ะเป็นขาวตาแดงนะตัวนั้นเป็นตัวเมียตัวเดียวในกรงนี้เลยครับ
ค่ะ
นอกนั้นก็จะไล่ไล่ไล่ ไล่มาเรื่อยๆก็จะมีสีตรงกลางเป็น olive นะ
ค่ะ ตัวที่สองค่ะ
อ่า อ่าตัวที่สองเป็น olive นะครับแล้วก็ เป็นตัวผู้
ค่ะ
แล้วก็มี blue ที่หันหลังให้กล้องนะครับ เป็น blue สีเข้มๆ
<laughs> หน้าอยู่ไหนลูกค่ะ
อ่าตัวนี้เป็น blue
ค่ะ
แล้วก็ด้านบนนั้นจะเป็น blue red wing สีอ่อนกว่า
ค่ะ
เห็นไหมใช่อ่ะ
อ่าข้างในอะนะอ่าค่ะ ค่ะ
ตัวนั้นจะเป็น blue red wing ครับ
ค่ะ
ตัวผู้เหมือนกัน ส่วนซ้ายสุดก็ กำลังแทะ millet อยู่นะครับ
ค่ะ
เป็น lutino ตัวผู้ครับ
ค่ะ เหลืองตาแดง
อ่า
ค่ะ
ชุดนี้เราตรวจเพศให้เรียบร้อยแล้ว จะมี ผู้อยู่สี่ตัว เมียสองตัว
ค่ะ
ครับผม ตัวเมียเนี่ยสีขาวแล้วมีอีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งอ่ะ คือที่เราเอาออกเนี่ยเขาซนมากเขาเห็นกล้องเขาเดินหากล้องเลย เข้าหาคนตลอดเลยตัวนั้น
<laughs> สกัดดาวรุ่งไว้ก่อน
ได้ ถ้าใครอยากได้เชื่องๆนะผมผมแนะนำผมมี albino เชื่องๆเดินหากล้องหาคนเนี่ยอยู่ตัวหนึ่ง
<laughs> ค่ะ อ่า
ใช่เป็นสีเหลืองเออเป็นขาวตาแดงเนี่ยครับ
ค่ะ
ตัวเมีย อ่านกชุดนี้ก็จะขายอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็พร้อมใบตรวจเพศให้เรียบร้อย
ราคาเดียวกันหมดเลย
ใช่ผมให้
เจ็ดพัน
ใช่
ค่ะ
ใครชอบ red wing ใครชอบสี จัดๆสีเข้มๆ
อ๋อ
อ่าหรือก็จะชอบเอาไปเข้าคู่สีขาวตัวหนึ่งสีดำตัวหนึ่งก็เหมาะนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ่าหรือจะเป็นคู่เหลืองกับคู่ฟ้าก็ได้นะ
อ่า
ครับผมเลือกดูได้ครับ
ก็ปรึกษาทางร้านได้นะเรื่องการเข้าคู่
ใช่
ค่ะ
เราก็มีจะมีเข้าคู่สีเหมือน
ค่ะ
แนะนำให้ได้ครับอ่า
ค่ะ ถ้ามีลูกทางร้านก็รับซื้อเหมือนกัน
รับซื้อเหมือนกันครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้เป็นหน้า ringneck
อ่า เยอะเนาะ
จะจะมีให้เลือกหลากหลายสีมากขึ้น
ค่ะ
จากที่เราเห็นก่อนหน้านี้ก็จะมีสีฟ้าสีเหลืองนะเดี๋ยวนี้ก็เลยจะมี
ค่ะ ค่ะ
red wing เพิ่มเข้ามา
สีเขียวมีเข้ามาบ้างไหม
ใช่ออกเขียว
สีเขียวมีไหม
เขียวธรรมดายังไม่ค่อยมีเลยครับ
ยังไม่ค่อยมีเลยนะ
เพราะว่าอย่างที่ลูกค้าเอาไปทำนะเขาก็จะพัฒนาสีใช้สีฟ้าไปเข้าสีเขียวบ้าง
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
ใช้สีฟ้าไปเข้าเหลืองบ้างลูกก็จะออกมาเป็นสีอื่นหลากหลายครับ
ค่ะ
ซึ่งสีเขียว normal เนี่ยตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครมีนะครับมีน้อย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไซส์สามเดือนนะครับ
ค่ะ
เป็น ringneck สี lutino ไซส์สามเดือนเป็นตัวผู้ตัวเมียทั้งสองตัวครับ
ค่ะ สามเดือน
อันนี้
ค่ะ
ก็ใครที่ชอบนกที่ไม่ต้องไปป้อนแล้ว
อ่า
อ่าหรือป้อนเสริมก็ไซส์นี้ได้เลยครับยังเชื่องอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็ลิงเน็กก็เป็นนกที่เราสามารถที่จะฝึกอ่าสอนเขาพูดได้
โอเป็นนกที่พูดเก่งเลยครับ
ค่ะ
ringneck นี่พูดเก่งเสียงหวาน
ไซส์นี้เริ่มพอจะฝึกได้บ้างหรือยังนะ หรือว่าต้องรอ
ได้แล้วครับ ไซส์นี้เลยครับกำลังดีเลยครับในการฝึกเพราะว่า
ค่ะ พูดให้เขาฟังบ่อยๆ ฝึกไปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ เพราะว่าเออฝึกขึ้นมือหรือแบบเริ่มเริ่มมี call back อะไรเงี้ยตัวนี้ก็ใช้ได้นะเพราะว่าเขาเป็นนกที่
ค่ะ ค่ะ
สมบูรณ์แข็งแรงแล้วอาหารนี่กินเองได้หมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่าเรื่องเรื่องความดื้อเราปรับปรับหน่อยครับ คือเอาไปจะจับลูบเล่นหยิบอาหารเนี่ยแต่แต่เขาไม่กลัวมือ
<laughs> ค่ะ อ่า ค่ะโอ้เต็มกล้องเลยลูก
เห็นไหมเขาวิ่งหากล้องตลอดเลยครับเนี่ย
ค่ะ
คือ ringneck ถามว่า ringneck ดุไหมสำหรับผมผมว่าไม่ดุเลยนะเป็นนกที่แบบเข้าหาคนตลอด
อ่า ค่ะ อ่า
เนี่ยผมป้อนเขามาเขาวิ่งมาหาหน้ากล้องตลอดเลย
ค่ะ
เขาไม่กลัวมือ
ราคาเท่าไหร่คะถ้าไซส์นี้อันนี้
ringneck ผมขายอยู่ที่ เจ็ดพัน เหมือนกันหมดเลยครับตรวจเพศให้ใช่
อ๋อ ทั้งสามไซส์เลยอะนะ
ใช่
ราคาเดียวกันหมดเลย
ใช่ตามความต้องการของลูกค้าเราอยากได้
ค่ะ
เอ่อนกป้อนนกหลุดป้อนแล้ว
อ่า ค่ะ
หรือว่านกขนหนามขนคุมอะไรติดทักหาเราได้เลยครับ
อ่า เนี่ยตัวเนี้ยที่ต้องแยกออกมาเมื่อกี้อะ
นะตอนนั้นนะครับนะนั่นแหละเขาเดิน
เดินทั้งวันน่ะตัวขาวอ่ะ
เห็นคนก็ไม่ได้กลัวเนี่ย เล่นมองกล้องเลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยมาแล้ว
<laughs> เดินหาตลอด
อันนี้ก็เจ็ดพันเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นฮันมาคอนะครับก็ไซส์สามเดือนตัวนี้ฝึกเชื่องอยู่ระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ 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 จะหากล้องอย่างเดียว
เขาก็จะเชื่อง
ค่ะ
นะครับจะวิ่งหากล้องอย่างเดียวเนี่ยผมให้ขึ้นมือก็ขึ้นเห็นไหม
อ้าวขึ้นมือขึ้นมืออ้าถอยเลยลูก
เนี่ย ขึ้นมือได้ง่ายครับ
ค่ะ
จับเล่นได้นะ
ค่ะอ่าค่ะ อายุเท่าไหร่อ่ะ
เป็นเพศผู้ครับอายุสามเดือนกว่า
ค่ะ
ตัวนี้ผมยังป้อนเสริมให้อยู่เลยเขา
ค่ะ
กินเองแล้วแหละแต่ว่ากินน้อยป้อนเสริม
ค่ะ ปังปังมาตรงนี้มาลูกมา
ปังไปตรงนี้
เต็มกล้องเลยมา ชื่ออะไรนะปังปัง
ครับชื่อปังปังครับตัวนี้
ค่ะ มีชื่อแล้วนะ
อ่า
ค่ะ อ่าเชื่องนะ
เชื่องจับได้ลูกได้ไม่กัดครับ
จะไปหากล้องอย่างเดียวเลย
ขอจับหน่อยนะลูกอ่า
จะไปหากล้องอย่างเดียวเลยลูกฮะหนูมาตรงนี้แต่ลูกหนูจะได้หล่อ
ประมาณนี้ครับ เห็นกล้องก็ อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
อ่า
อ่าเนี่ย
อ่าอ่า <laughs> ราคาเท่าไหร่คะนี้
อ๋อสำหรับตรงนี้นะครับขายอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
ค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
อ่าถ้าเป็นลูกค้าจากช่องโอลิทักเข้ามาผมมีส่วนลดเพิ่มให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าไม่ไม่ได้ซื้อราคาหมื่นเจ็ดแน่นอนถูกกว่านั้นอ่า
อ๋อถูกกว่านั้นนะคะแจ้งมาจากช่องนะคะ
ครับผมแจ้งมาจากช่องโอลิครับ
ค่ะ ค่ะ เต็มเลยไหมลูกเต็มเลยไหม
ปังๆก็มีใบตรวจเพศให้เป็นตัวผู้นะ
โอ้ค่ะ
ไปฝึกเชื่องไปฝึกพูดได้
อ่ะอันนี้ก็เช็คเพศให้เรียบร้อยนะคะ
ครับผม ตัวนี้เป็น green cheek สี blue อ่อนนะครับหรือ blue cinnamon อ่า
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีหลักเออมีสองตัวตัวตัวนี้จะเป็นนกที่ไซส์บินแล้ว
ค่ะ
อ่าถ้าใครไม่มีเวลาป้อนก็แนะนำไซส์นี้ได้ครับเราตรวจเพศให้เรียบร้อยแล้วเป็นตัวเมียทั้งคู่เลยนะ
ค่ะ ค่ะมีสองตัวนะตัวเมียทั้งคู่ค่ะเช็คเพศให้แล้ว
อ่า ถ้าใครอ่าใครบอกว่า ringneck หาเอ้ยกิน green cheek เนี่ยหาตัวเมียยากนี่ผมมีตัวเมียให้แล้วชุดที่ผมตรวจมาเป็นตัวเมียล้วนเลยครับ
<laughs> ค่ะ
อ่าเป็นสีเอ่อ blue อ่อนนะ
บูอ่อนนะ
ถ้าใครชอบสีละมุนละมุนราคาไม่แพงมากก็ตัวนี้ครับ
ค่ะ เท่าไหร่อ่ะ
เอ่อ สองพันแปด
สองพันแปดพร้อมเช็คเพศ
ใช่ พร้อมเช็คเพศ
สีบูอ่อนนะ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าใครไม่ไหวกับ blue เข้มที่ราคาสูงมากก็เล่น
ไม่นิ่งเลย
blue อ่อนได้นะ
ค่ะ
เป็นสีที่น่ารักนะผมก็ชอบสีสี
อ่า
blue อ่อนอ่ะส่วนตัวผมผมมาชอบสี blue อ่อน
อ่าค่ะ
สี blue เข้มตอนนี้ราคาจะพอๆกับ sun นะครับ Blue เข้ม
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว forpus นะครับ
ค่ะ
เอ่อเป็นไซส์สองเดือน เอ่ออันนี้ปลอดภัยแน่นอนใครสำหรับ
ค่ะ
ใครที่อยากได้นกที่ไปเลี้ยงนะหลุดหลุดจากไซส์ป้อนแล้วครับตัวนี้จะเป็นนกที่กินเองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขาผมจะฝึกให้เขากินทั้งทานตะวันทั้งอาหารเม็ดเอ่อแล้วก็พวกข้าวโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
ค่ะ
ก็เป็นนกที่ไปฝึกเชื่องต่อได้นะครับ
ค่ะ
อืม ข้อดีของนกไซเนี่ยก็คือเราไม่ต้องมาป้อนสามมื้อสี่มื้ออะไรเลยเราปล่อยได้เลยครับ
ค่ะ
ก็บางตัวก็จับเล่นได้นะ เอ่อ forpus จะมีหลากหลายสีเลยในกรงนี้ก็จะมีพวก pied pied มีนะ pied green
ค่ะ
อ่า แล้วก็มี pied mauve turquoise เอ้ย pied mauve
ค่ะ
fallow เป็น cobalt turquoise อะไรเงี้ยครับเป็น blue turquoise มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจเอ่อชุดนี้ผมขายอยู่ที่ตัวละห้าร้อยบาทให้รายการช่องโอลีครับทุกตัว
ทุกสีเหรอคะ
ทุกตัวเลยในใช่
ทุกตัวในนี้นะห้าร้อย
ครับผม
ค่ะ
ดูสีเทาเลยครับเทาขาวอะ
ใช่ตัวตัวกลางเนาะสวย
ค่ะ ตาแดงด้วยนะน่ะ
อ่าเป็น fallow mauve pied
อ่า follow mauve
แล้วเขาเป็น pied ด้วยนะต้องหัวเป็นด่างๆขาวๆเป็นฟา
อ่าใช่
pied fallow mauve นกไซส์สองเดือนครับชุดเนี้ย
ค่ะ
ถ้าใครอยากได้ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียให้ผมจับคู่ให้ก็ได้ครับ
ค่ะ
มีไม่เหลือไม่เยอะแล้วนะก็สิบตัวได้นะประมาณสิบตัวครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ชุดนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่ขายตัวละห้าร้อยให้รายการช่องโอลีนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
จะมีเป็นสี blue turquoise เป็น blue หัวสีเขียวเขียวเห็นไหมครับน่ารักเขายืนพองขนสวยเลยครับ
ค่ะ อ่า
ตัวกลมๆใครกินเองแล้วอย่างเงี้ยเอาไปให้ลูกหลานเลี้ยงก็ได้ใส่กรงเลี้ยงสองตัวนะคู่หนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งใส่น้ำใส่อาหารเขาก็อยู่ได้สบายแล้วครับไม่ต้องป้อนนะไซส์นี้
ค่ะ อ่า ไซส์นี้โตกว่าเมื่อกี้ไหม
เท่ากันเลยครับ
อ๋อเท่ากันค่ะ
ใช่ไซส์สองเดือนครับผม
สองเดือน
ตัวละห้าร้อยเหมือนกัน
ค่ะ
ชุดนี้ถ้าคนชอบไปเลี้ยงน่ารักน่ารักนะแล้วนกแข็งแรงแข็งแรงผมแนะนำชุดนี้แหละ เพราะว่าเป็นสีนกที่สีไม่สูงมากนะพอนกที่สีไม่สูงมากเนี่ยเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ
โครงสร้างหรือ
อ๋อ
เรื่องพันธุกรรมเขาจะแข็งแรงกว่านกสีสูงนะใช่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวกลมแต่เล็กเลยครับ
อ่าตัวใหญ่นะอันเนี้ย ค่ะ
ปากยังชมพูอยู่เลยครับเป็นนกเด็กนะสองเดือน
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวโอริมีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African grey sun conure แล้วก็ eclectus ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนก lovebird cockatiel ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก lovebird cockatiel และก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะ ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยก ฟอพัสนกฟินค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักร ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้ค่ะ ทางร้านจำหน่ายอาหารสัตว์ทุกชนิด มีทั้งราคาส่งราคาปลีก สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ เราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพไว้ด้วยค่ะ